One enemy remaining.
ตัวอะไรก็โหดเว้ย กูว่ากูเปลี่ยนทุกราวแล้วนะแท็บ
เปลี่ยน
Wanna pick
มึงข้ามหน้าข้ามตายเจมอ่ะเจมไม่เปลี่ยนเลยนะ
เอ้า เฮ้ยเอ้ยตกนานว่ะ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติม Valorant และบัตร Riot ผ่านเว็บไซต์ Richman Shop ถูกคุ้มพอยเข้าไวใน 5 นาที และยังมีบริการผ่อนชำระ ที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย พิเศษสำหรับคนที่เติมในเว็บเมื่อเลือกแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ ถูกคุ้มเติมไวขนาดนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เอ้ยอะไรอ่ะโอ้ปวดหัวว่ะเกมก็มาแล้ว ดูอย่างงี้ไปก่อนแล้วกัน ตั้งของไม่ทันอีกโอ้ เอ้ย
พิธีกรหน่อยเอาเดี๋ยว can you walk? I'm break.
ไหนอะ
Mid.
One enemy remaining.
City, my city.
ได้ชวนเจ็ด <laughs> ถูกแล้วที่มึงเลือกมา
Foolish.
One enemy remaining.
เฮ้ย
Spike down mid.
โคตรเหี้ยมันซื้อไอ้สัตว์
เฮ้ย
โคตรกูโคตรแรงไอ้เหี้ย
นี่สติ๊กเกอร์อะไรอ่ะ
Deploying drone.
มีโดนด้วยหรอ
กูบูลด็อกไอ้เหี้ยโคตรแรงชิบหาย
All like
มีเขาน่าจะห่อ
Flawless.
พิกไม่แข่งฟลัช
Yeah, picking.
Here. Oh, this is a nice spot.
They walk.
They found my wire.
Viper behind. Behind the
What that? From hall.
บีเข้าบีเข้า
Cage triggered.
เฮ้ยฮอตัวนึง
เอลโบ้ตัวมั่วหมดเลย
ต้นมาดร
No more luck.
Mid there, mid there.
ตายดูอัพ
One enemy remaining. Team A.
ช้าไป
You guys are so much better than my last team. They found my wire.
Should be B guys.
Triggered.
Dash in dash in.
ฟินิกคือแมนเอาไม่ได้หรอใคร เฮ้ยเหี้ยผมไป
Cage trigger.
น้ำตาลหนูแม่ขวาให้แต่มึงต้องหลบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออเดินอยู่ไม่ต้องก็ได้
ไปเลย
แฟดเลยแฟดเลย
One enemy remaining. Spike down B.
Oh, sorry, no call. I have four.
ปืนไม่40อ่ะ
100 100 100
1 HP 1 HP 1 HP.
I'm gonna recon, okay?
เหลือกระสุนอันน้อยนิดต้น Cypher main. Yeah, they wall B, they wall B. Can smoke.
Cage
One more, one more.
Tunnel, tunnel.
ตั้งเสือกไม่มีใครโดนแถบนี้
Nowhere to run.
Back site, back site, two back site, three, all three, all three. B main แล้วก็หลัง site สอง
Last player standing.
Get out of my way!
บีกูนะ
Wall B.
You rush, I'm not watching
They found cage trigger.
ไปอยู่
Cage trigger.
Recon B.
ยังไม่โดนใครเลยโอ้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 ย
Hostile removed.
Elbow.
เด้
ช่วยช่วย back site หน่อยดิไปเจ็ตไปดิเพื่อนไม่น่าเช็คมึงเพื่อน
Spike planted.
Back site Phoenix.
Both side, both side.
เข้าไปยัง
เอ่อน่าจะเหลืออีกลูกไม่ชัวร์แต่มันแฟกก่อนเข้ามาแล้วลูก
One enemy remaining.
แล้วหลัง site เสาหนึ่งเสาหนึ่ง
In front of Jet. Ladder, ladder.
Jett timing เขาดีอย่างวะ
back site push โอ้ยแล้วกูถือมีดไอ้เหี้ยเอาดีเล่นเถิกเลยเหรอ เก่งเก่งเลยเหรอไปเวเก่งเลยเหรอ
Last player standing.
โอ้ยไอ้หน้าหีก็
ได้ครึ่งมาเนี่ย
หาปะเนี่ยสวย
สวยอยู่
Nice.
ตัวติดแถบมีใครยิงปะวะ
ไม่มี มันยิงแถบโคตรไวเลย
Middle, middle.
Jett here.
Hold down, hold down.
There you are.
Back in, back in, man, back in, man.
Where is everyone hiding?
โอ้ยดูยิง
One enemy remaining.
ไปได้นะคนได้
Coming back to you side.
Left side.
เหี้ยผมเป็นหนึ่งพี่
Cypher ฝั่งนู้นก็จวดอยู่พี่ ฝั่งนู้นก็จวดอยู่ทำไมวะ มันก็ยิงเหมือนผมไง
Yes, this should do.
เกมยิงไอ้เหี้ย
ก็ดับเบิล
سلام عليكم.
Middle, middle.
ก็ดับเบิลดับเบิลมันเนี่ย
One enemy remaining.
Three out of
แช่ตัวอะไรก็โหดเว้ย
น่าจะวิ่งสักที่หนึ่งมันจะแบบนี้บ้าง
This goes here.
This is my day. Fuck. ข้าวอะไรกะเพราครับ ผมเป็นคนกินง่าย ขี้คล่อง
They found my wire.
ใส่ไปดิ
I know exactly where you are.
โฟเฮียโฟเฮีย
Eagle-eyed.
One enemy remaining.
เอาบอครับบอ
Last player standing. Spike down B.
ยิง แม่นจัง <laughs> ให้แม่นไปหน่อย อีกโดดไงครับตัวเดียวเล่นเก่ง จัง
No more charges left.
ธรรมดาอะไรมั่วๆก็ <laughs> ชอบอยู่แล้ว
แมตช์แรกยังแมตช์สุดท้าย
ยิงมั่วฟีนิกซ์ไปลักกี้ครับป่วยเขาพังแถบได้หมดเลยฟากรู้ว่าบีโหดก็ตีบีบีบี
เดี๋ยว
Cage triggered.
What?
Watch out, watch out.
My eyes are better than yours.
หน้าบอมตัวนั้น
โอ้กูปีนอยู่เฮียเอาทวีใส่ดิ
Enemy remaining. Spike
Middle?
50 50.
ต้องได้หนึ่งตลอดไอ้เฮียไม่มีแบบตายฟรีหรอกครับแล้วเขาคุยอะไรก็ไม่รู้ตีแต่บอมกูนะแท็บสองเลยมาเด้กูว่ากูเปลี่ยนทุกราวแล้วนะแท็บอะ
This goes here.
เปลี่ยน
Wanna pick aim
เหี้ยมึงข้ามหน้าข้ามตายเจมส์นะเจมส์ไม่เปลี่ยนเลยนะ
เอ้า
Can you flash kayo? Come.
เฮ้ยเอ้ยตกงานว่ะ
Flash
Fight aim in.
บีพี
Flashing you have to
Cage triggered.
Get out of my way.
They found my wire.
Wala.
Spike planted.
They found my wire. Where is everyone hiding?
โอ้โหพึ่ออทรีใส่
Flashing left side.
Last player standing.
สามเลย
โอ้เหี้ย
โอ้คุยเอ้ยแถบไม่โดนสักคน แล้วมันเสือกทำลายถูกได้รอบนี้ไข่วะเนี่ยยโสว่าแตกละรู้แถบกูทุกอันเลย
Cage triggered.
Hey,
No hard feelings.
Three.
กูหมด
Two A, two A.
Cypher อยู่ใน bomb อยู่เสาหนึ่ง
Two side, two side.
ออกไม้อะไปหลัง bomb เขาแล้ว
Last player standing.
โอ้ยิงยากอ่ะ
30 seconds left. One enemy remaining.
ได้เฮีย
Yes.
ตัวมัน
2A 2A
Low, low,
only one B only one B.
Go B, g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 o B.
Tunnel, tunnel, tunnel.
Thrifty.
Can you up the smoke?
B push B push.
I'm marking right.
One more, one more.
One tunnel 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 Phoenix.
I'm flashing brick.
Trigger.
Last both middle.
I flash on mid.
You have flash? Or no?
Yeah, have. Flashing.
Flash if you can go.
Marking right.
I'm not showing, I'm not showing.
Yeah. Pick up, pick up. Maybe yeah, flash.
Last player standing. One enemy remaining.
ไม่น่ามีเกาะอะ หัวร้อน
Oh yeah.
I'm just gonna drive B.
เฮ้ยบีไม่น่ามีแล้วป่าวะตอน
นี่อยู่ตรงหน้ากูตัวนึง
ดูว่า
One down. Cage trigger.
Two more, boys.
Cage trigger.
I need to reload.
One house.
One enemy remaining.
Hold, hold, hold.
ติดกล่องอย่างเดียวเลยเอออยากกินข้าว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 
Should do.
Push mid push mid push mid.
Let's go, big guys. Can you up?
Cage trigger.
That's clear.
Where is everyone hiding? Cage trigger.
No. No.
Keep flashing dog.
One enemy remaining.
Flashing again.
Flawless.
Nice one team.
Attackers win.
เขียวเรือมันกูไม่ขึ้นทีมสามก็ขึ้นแล้วนี่หว่ากินไม่งชาติชั่วจริง
Shit I'm done I'm done ไปแล้วครับทุกคนเจอกันครับ กินข้าวก่อนหอมปากหอมคอพอนะ นี่ถือว่าเป็นวันที่ดี เขียวไป 3 เกม ว่าจวด Cypher เลยว่าเปิดไป 5 Cypher main นะครับ